สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ไขนะครับรถที่มีอาการสตาร์ทเท้าวืดนะครับสตาร์ทเท้าแล้วมันไม่ยอมเกาะนะครับสตาร์ทแล้วไม่ยอม มันไม่ยอมเกาะกับ เครื่องนะครับทำให้เราสตาร์ทวืดนะครับสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับทีนี้สาเหตุหลักๆนะครับสำหรับกรณีที่เราสตาร์ทวืดสตาร์ทไม่ยอมเกาะนะครับก็จะเป็นตัวแผ่นคลัตช์นะครับหรือว่าตัวปรับตั้งคลัตช์นะครับคลัตช์แผ่นตัวนี้นะครับมันจะมีน็อตเบอร์14นะครับน็อตเบอร์14แล้วก็แกนตัวในมันจะเป็น ไขควงปากแบนนะครับมันจะใช้ประแจอยู่แค่2ตัวนะครับก็คือ เบอร์14นะครับแล้วก็ไขควงปากแบนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปรับตั้งกันนะครับ อาการที่เจอส่วนใหญ่นั้นก็คือ กรณีที่เราสตาร์ทแล้วมันจะวืดมันไม่ยอมเกาะทำให้เราสตาร์ทไม่ค่อยติดสตาร์ทไม่ได้นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับกรณีที่คลัตช์ยันหรือว่าแผ่นคลัตช์ยันนะครับชิดเกินไป นะครับก็ให้เราสังเกตตัวนี้นะครับตัว คันเกียร์ฝั่งซ้ายของเรานะครับ คันเกียร์ตัวนี้เวลาที่ เราเข้าเกียร์เนี่ยมันจะชิด กันมากเลยนะครับมันจะขยับไม่ได้เลยนะครับมันไม่มีระยะฟรีเลยนะครับ ระยะฟรีมันน้อยมากเลยนะครับดูสิครับ ปกติคันเกียร์ตัวนี้มันจะมีระยะฟรีประมาณสัก1นิ้วนะครับถึงจะดีนะครับก็คือมันสามารถฟรีขึ้นมีระยะฟรีนิดหน่อยนะครับเวลาที่เราจะกดลงหรือว่าจะงัดขึ้นนะครับมันจะมีระยะฟรีนิดนึง ถ้าเกิดว่ารถเรามีระยะฟรีน้อยเกินไป นะครับแบบนี้นะครับมันจะขยับเขยื้อนไม่ได้เลยนะครับมันแน่นมากนะครับ ก็แสดงว่าตัว ชุดแผ่นคลัตช์เนี่ยมันชิดเกินไปนะครับก็ให้เราทำการมาตั้งนะครับคลัตช์แผ่นหรือว่าแผ่นคลัตช์ได้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปรับตั้งกันเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ก่อนที่เราจะ ขันน็อตแกนตัวในเนี่ยเราต้องคลายน็อตตัวนอกออกก่อนนะครับเพราะว่าน็อตตัวนอกเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ไม่ให้ตัวในมันขยับนะครับ หลักการของตัวนี้นะครับหลักการของตัวนี้เนี่ยมัน จะสวนตรงข้ามกับน็อตทั่วไปนะครับก็คือเวลาที่เราหมุนซ้ายนะครับ เวลาที่เราหมุนซ้าย มันจะทำให้แกนมันดันเข้านะครับแกนดันเข้า เวลาที่เราหมุนขวา นะครับมันจะทำให้ตัวที่กดคลัตช์เนี่ยมันจะถอยออกนะครับ มันจะทำงานสวนทางกันนะครับ เวลาที่เราหมุนเข้านะครับมันจะ ทำให้แผ่นคลัตช์มันห่างนะครับ เวลาที่ เราหมุนซ้ายนะครับมันจะเป็นตัวดันคลัตช์เข้าไปให้ชิดนะครับ ซ้ายชิดขวาห่างนะครับจำง่ายๆก็แล้วกันนะครับ วิธีการปรับตั้งนะครับก็คือหมุนซ้ายชิดหมุนขวาห่างนะครับ เอาละคันนี้ก็คือว่ามันชิดกันเกินไปนะครับมันชิดมากนะครับเราก็จะได้ทำการหมุนขวานะครับหมุนขวา แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาทำการ ปรับตั้งกันง่าย ๆเลยนะครับตอนนี้ก็คือว่าแผ่นคลัตช์มันชิดมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ คลาย อันนี้ก็คือมันแน่น คลายไม่ได้นะครับเพื่อนน็อตตัวนอกมันคลายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคลายพร้อมกันเลยนะครับ คลายตัวนอกด้วยตัวในมันจะออกมันจะหมุนไปพร้อมกันเลยเอาละ นี่เลยนะครับ ก็คือว่าตัวนอกกับตัวในนะมันแน่น มันจับยึดกันแน่นมากนะครับ มันไม่สามารถที่จะ ขยับได้เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ขยับตัวนอกเอานะครับ ขยับตัวนอกให้มัน หมุนไปประมาณสัก หนึ่งเหลี่ยมน็อตนะครับ ตัวนี้คือมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะขยับให้มันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปากกา mark ไว้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ mark ไว้ทีละหน่อยนะครับ ตรงนี้คือ ระยะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งเหลี่ยมน็อตพอดีนะครับ หนึ่งเหลี่ยมน็อตพอดี เอาละผมจะขยับมาทางนี้นะครับ โอเค ขยับมาตรงหนึ่งเหลี่ยมน็อตแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนแรกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมขยับมาตรงนี้หนึ่งเหลี่ยมน็อตนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเช็คกัน ว่ามันจะสตาร์ทดีไหมนะครับ โอเคครับสตาร์ทดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูฝั่งนี้กันนะครับ เมื่อกี้ที่เราปรับตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระยะฟรีของคันเกียร์นะครับ ดูสิครับ มันจะมีระยะฟรีนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ระยะฟรีนิดนึงประมาณ 1 นิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังน้อยเกินไปแล้วก็จะไปขยับอีกนิดนึงนะครับ สามารถขยับได้นะครับ และวิธี test อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เรากดลงไปแล้วนะครับ ให้เราหมุนล้อดูนะครับ ว่าล้อสามารถหมุนได้ไหมนะครับ หมุนได้หรือเปล่านะครับล้ออันนี้ล้อหมุนได้นะครับ และเวลาเราปล่อยดูสิครับว่าล้อมันหมุนได้ไหมนะครับ โอเคล้อหมุนไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้คือการเหยียบว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเหยียบว่างกันนะครับ นี่เหยียบว่างแล้ว การเหยียบว่างก็คือการเหยียบทำให้แผ่นคลัตช์มันจากนะครับ เราก็จะสามารถหมุนล้อได้นะครับ เวลาที่เราปล่อยแผ่นคลัตช์มันจะจับนะครับ มันจะทำให้เราหมุนล้อไม่ได้นะครับล้อมันจะติดเกียร์อยู่นะครับ โอเค แต่ว่าระยะมันยังใกล้กันอยู่เดี๋ยวเราจะขยับน็อตอีกนิดนึงนะครับ ที่จริงมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราอยากให้มันมีระยะฟรีอีกนิดนึง ผมก็จะขยับ ตรงนี้นะครับ ขยับตรงนี้เลื่อนไปอีกนิดนึงนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพื่อน เอาละแค่นี้พอ จำเพื่อนๆจำสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเราอยากให้ แผ่นคลัตช์มี ตัวนี้มันห่างนะครับ ให้เราหมุนขวานะครับ ก็คือปรับห่าง ถ้าเราอยากให้ปรับชิดแล้วก็หมุนซ้ายนะครับ ปรับชิด นะครับ หมุนซ้ายปรับชิด หมุนขวาปรับห่างนะครับ เพื่อนๆนะครับ มันจะไม่เหมือนกับน็อตทั่วไปนะครับน็อตทั่วไปก็คือ เวลาที่เราขันเข้ามันจะหมุนเข้าใช่ไหมครับ เวลาคลายออกมันจะหมุนซ้ายใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ตัวนี้มันต้องหมุนขวาเนี่ยมันจะ ตัวกดตัวในมันจะถอยออกนะครับ พอหมุนซ้ายตัวกดตัวในมันจะดันเข้านะครับเพื่อนๆให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตั้งไม่ถูกนะครับ จะงง นะครับ ตอนนี้คือเราปรับให้แผ่นคลัตช์มันห่างขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ชุดคันสตาร์ทเนี่ยมันจะเกาะกับ one way start ได้นะครับ one way ชุดคันสตาร์ทนะครับ มันจะเกาะกับแผ่นคลัตช์ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูอีกทีนึงครับ นี่เลยนะครับสตาร์ทได้นะครับสตาร์ทง่ายนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะสตาร์ทยากนะครับ ก็คือสตาร์ทแล้ววืดสตาร์ทวืดนะครับ ก็ให้เราทำการแก้ไขแค่น็อตตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราคลาย น็อตตัวนอกไม่ได้นะครับ ก็ให้เราหมุนไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ หมุนพร้อมกันไปเลย นะครับ ตั้งตัวนอกก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้แกนตัวนอกกับตัวในมันติดกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับ ที่มีอาการสตาร์ทเท้าวืดนะครับสตาร์ทเท้าแล้วมันไม่ยอมติดสตาร์ทเท้าวืดก็ให้เราทำการแก้ไขปรับตั้งคลัตช์แผ่นตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ